อยู่ห้อง
ส้มอยู่ห้อง
อยู่ห้อง
ส้มอยู่ห้อง ส้มอยู่ห้อง ส้มอยู่ห้อง
เอาวง
ส้มอยู่ห้อง อย่าไปซักผ้า ส้มอยู่ห้อง อยู่ห้อง โอเค โอเค อยู่ห้อง โอเค อยู่ห้อง
โอ๊ตเลียดออสเตรเลียก็ยังอยู่กับฉัน
ส้มอยู่ห้อง ไม่อยู่เหรอ ทำไมไม่อยู่
เดี๋ยวจะเข้า
ไม่อยู่ ส้มอยู่ห้อง
อาจจะเดินตอนนั้นก่อน